Gold spot กลับมาทรงตัวเหนือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ลุ้นตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญในช่วงท้ายสัปดาห์ ส่วนทองไทยยังเหนียวไม่หลุด สามหมื่นสี่พัน บาท สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันวันนี้พฤหัสที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ GoldAround ก็ยังมีข่าวข่าวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันนะครับ แต่ก่อนเข้าสู่เนื้อหารบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ช่องทางต่างๆของ GoldAround ให้ด้วยนะครับ เรามาดูราคาทองคำไทยกันก่อนเลยครับ เช้านี้สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวันเพิ่มขึ้นมา ห้าสิบ บาทนะครับ ราคาขายออกทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า อยู่ที่ สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นสี่พันห้าสิบ บาท ขณะที่ราคาทองรูปพรรณราคาขายออกอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบสอง บาท เก้าสิบหก สตางค์ คำนวณจากเงินบาทที่ สามสิบหกจุดหนึ่งเก้า บาทต่อดอลลาร์ ทางนี้แนวโน้มของค่าเงินบาทก็ยังคงเคลื่อนไหวผันผวนนะครับ แม้ว่าในบางช่วงอาจจะแข็งค่าขึ้นมาบ้าง แต่ก็ยังขาดปัจจัยหนุนฝั่งที่จะมาทำให้แข็งค่าชัดเจนนะครับ ทำให้มีโอกาสที่เสี่ยงลงไปทดสอบแนวต้านแถว สามสิบหกจุดสองศูนย์ ถึง สามสิบหกจุดสามศูนย์ บาทต่อดอลลาร์นะครับ วันนี้ตลาดก็รอลุ้นรายงานข้อมูลเศรษฐกิจสำคัญของสหรัฐครับ อาทิยอดค้าปลีก ยอดผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ รวมถึงดัชนีภาคการผลิตของธนาคารกลางสหรัฐสาขาต่างๆนะครับ โดยฮั่วเซิงเฮงมองว่าราคา gold spot มีแนวโน้มปรับตัวลดลงบ้าง แต่ค่าเงินบาทยังคงอ่อนค่าต่อเนื่องเหนือ สามสิบหก บาท ทำให้ราคาทองคำปรับตัวลงไม่มากนะครับ ทั้งนี้คาดว่าระยะสั้นราคาทองคำแท่งจะปรับตัวลดลง แนะนำรอจับจังหวะการเข้าซื้อนะครับ โดยฮั่วเซิงเฮงให้แนวรับที่ สามหมื่นสี่พัน แล้วก็ สามหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ สามหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ บาท เราไปดูราคา gold spot เมื่อวานนี้ยังคงปรับตัวลดลงนะครับ แม้ว่าระยะการลงจะเหลือเพียงแค่ หนึ่ง ดอลลาร์เท่านั้น แต่ก็ราคายังคงสร้างจุดต่ำสุดใหม่แถว หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ดอลลาร์นะครับ แต่ยังโชคดีที่มีแรงซื้อช่วงท้ายตลาดทำให้ราคากลับมาปิดแถว หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ดอลลาร์ โดยราคา gold spot ยังได้รับแรงกดดันจากการคาดการณ์ว่าเฟดจะเริ่มลดดอกเบี้ยกันในการประชุมเดือนมิถุนายนนะครับ จากเดิมก่อนหน้าที่คาดว่าเฟดจะเริ่มลดดอกเบี้ยในการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี เดือนพฤษภาคม คืนนี้มีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญของสหรัฐหลายตัวนะครับ เช่นดัชนีการผลิตนิวยอร์กเดือนกุมภาพันธ์ ยอดค้าปลีกเดือนมกราคม จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ ดัชนีกิจกรรมการผลิตของเฟดสาขาฟิลาเดลเฟียเดือนกุมภาพันธ์ และก็การผลิตภาคอุตสาหกรรมเดือนมกราคมนะครับ ก่อนเราจะไปดูมุมมองการลงทุนของบริษัทค้าทองคำในประเทศต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายของเมืองไทยนะครับ ที่สนับสนุนการงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่อง เริ่มจาก วาย แอล จี Bullion International จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัท ออสสิริส จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที ดี ซี โกลด์ จำกัด และก็บริษัทเล่งหง คอมมูนิตี้ จำกัด เราไปดูมุมมองการลงทุนของบริษัทค้าทองคำในประเทศเลยครับ ทาง ที ดี ซี โก มองว่าราคา gold spot ทรงตัวหลังจากมีการปรับตัวลดลงแรงในช่วงวันก่อนหน้านะครับ จากดัชนีราคาผู้บริโภคที่ขยายตัวมากกว่าที่ประเมินไว้ ทางนี้เริ่มเห็นสัญญาณการฟื้นตัวระยะสั้นในรายชั่วโมงนะครับ หลังจากราคา gold spot สร้างฐานแนวรับบริเวณ หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ได้ แต่ว่าการ rebound ขึ้นมาประเมินไว้ที่ระดับแค่ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย ดอลลาร์เท่านั้นนะครับ ทั้งนี้ในช่วงที่เหลือของสัปดาห์นี้ก็จะมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญไม่มากนะครับ จึงมองว่าราคา gold spot ค่อยๆ ปรับตัวลงอีกหลังจากที่ rebound ระยะสั้นได้ ทาง Shining Gold มองว่าราคา gold spot พยายามทรงตัวโดยชะลอตัวลงเล็กน้อยนะครับ ภายใต้แรงกดตัวของกราฟรายสัปดาห์แล้วก็รายเดือน ปัจจัยพื้นฐานยังคงนิ่งนะครับ และไม่ให้น้ำหนักการรีบปรับลดดอกเบี้ยของเฟดมากนักกลยุทธ์การลงทุนระยะสั้นนะครับ ทาง Shining Gold แนะนำว่ารอราคา gold spot ย่อตัวให้ open long ลงทุนสั้นที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ดอลลาร์ มีแนวต้านที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด สองพันห้า แล้วก็ สองพันสิบแปด ดอลลาร์ ส่วนแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง แปดสิบแปด แล้วนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ดอลลาร์ มีจุด stop loss อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ ขณะที่ วาย แอล จี มองว่าราคา gold spot แกว่งตัวในกรอบนะครับ เมื่อราคาปรับตัวขึ้นยังคงเห็นแรงขายกดราคาไว้ แนะนำเปิดสถานะขายทำกำไรระยะสั้นหากราคาปรับตัวขึ้นไม่ยืนเหนือแนวต้านโซน สองพันเอ็ด ถึง สองพันเก้า ดอลลาร์ ตัดขาดทุนหากราคาผ่านแนวต้านบริเวณ สองพันยี่สิบ ดอลลาร์ แล้วก็ทยอยปิดทำกำไรหากราคาไม่หลุดแนวรับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ดอลลาร์ ปิดท้ายที่เล่งหงคอมมูนิตี้ให้แนวรายวันที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ดอลลาร์ แล้วก็ สองพันสี่ ดอลลาร์ ช่วงนี้ราคา gold spot ก็ยังคงแกว่งตัวอยู่นะครับ เพราะว่าคืนนี้จะมีตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญหลายตัวที่จะคาดว่าจะส่งผลกระทบต่อราคาทองคำพอสมควรยังไงก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายคุยกับนักวิเคราะห์ของทางออฟซิตี้นะครับ มาดูมุมมองการลงทุนในระยะสั้นกันว่าวันนี้และวันพรุ่งนี้เองจะมีตัวเลขเศรษฐกิจที่ประกาศออกมาเราจะวางแผนการลงทุนกันอย่างไรดีคอยติดตามในช่วงบ่ายๆนะครับ ในช่วงนี้ก็ต้องลาไปก่อน ขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ